วันนี้วันเกิด ต้องแต่งตัวให้มันดูดีหน่อย ชุดนี้แหละ แม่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 วันเนี้ยวันเกิดหนูอะเราไปฉลองกัน
วันก่อนวันเกิดอะไรชิต้าวันเนี้ยแม่ยุ่งมากเลยเนี่ยแม่เก็บของเสร็จอะแล้วแม่จะไปเจอลูกค้าอีกแม่ไปแล้วนะ
จะรีบไปไหนของเขา กลับมาเร็วๆนะแม่ วันเนี้ยวันเกิดลูกชายสุดที่รักแม่แท้ๆไม่เป็นไรไปบอกน้องก็ได้
โอ๊ยทำไมมันยากแบบนี้เนี่ย ห้า ลบสาม
น้อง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 วันเนี้ยวันอะไร
วันอะไรก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆต้องทำการบ้านให้เสร็จไม่งั้นโดนตี
วันเนี้ยวันเกิดเฮียทำหน้าดีใจหน่อยดิเงี้ย
ตอนเนี้ยดีใจไม่ไหวหรอกการบ้านตั้งเยอะแยะใครจะไปดีใจไหว
เอา เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
สิบหน้าคิดว่าไม่เยอะ เฮียไปเลยไปเลยอย่ามารบกวนสมาธิน้อง
อ่าอ่ายังไม่กลัวแล้วไปหาเจ๊ขิงดีกว่า แม่ก็ไม่ว่างน้องก็งานเยอะหาเจ๊ขิงดีกว่า เออเจ๊ขิง
โอ้โหแค่เห็นก็ปวดหัวแล้ว โอ้โหภาษาญี่ปุ่นทำไมมันยากอย่างนี้เนี่ย
เจ๊เจ๊วันนี้วันอะไร
วันที่เจต้องคัดภาษาญี่ปุ่นไงเห็นไหมเนี่ยเป็นพืชเลย
อีกคนแหละทำงานส่งอาจารย์เนาะ เยอะไหม
เยอะไม่เยอะไม่รู้อ่ะแต่ต้องเขียนหมดนี่เลยแถมเขียนเสร็จนะต้องมานั่งท่องจำอีก
แล้วพอจะมีเวลาว่างไหมแล้ววันเนี้ยวันอะไรรู้ไหม
ถามได้ก็วันที่เจ๊ต้องทำการบ้านนี่ไง
ไอการบ้านอ่ะใช่แต่วันเนี้ยวันเกิดน้องสุดที่รักเลยนะ
วันเกิดก็วันเกิดเถอะ ตอนเนี้ยงานสำคัญที่สุด ถ้าเจ๊ส่งไม่ทันนะ พรุ่งนี้เจ๊ไม่ได้คะแนนแน่
เออเออเออก็จริงเนาะถ้าไม่เสร็จอ่ะก็ไม่ได้คะแนน อยู่มสี่อ่ะคงยุ่งหน้าดูเลยล่ะ งั้นหนูไม่กลัวแล้วไปหาพี่ชิวดีกว่า โอ้ย สามคนแล้วทำไมวันนี้ไม่ว่างเลยเนี่ยไม่เป็นไรไปหาพี่ชายสุดที่รักดีกว่า
โอ้ย พรุ่งนี้จะไปโรงเรียนละการบ้านไม่เสร็จเลยแล้วมีเป็นสิบงานเลยโอ้ยจะทำทันไหมเนี่ย ตายตายตายทำนี้ก่อนนะ
พี่ชิวทำอะไรอยู่ พี่ชิวรู้เปล่าวันเนี้ยวันเกิดหนูนะ
รู้รู้รู้แล้วทำไมอ่ะ
โอ้โหอย่าบอกนะว่ายุ่งอีกคนนึงอะ
เฮ้ยก็เห็นอยู่เนี่ยหนึ่งสองสามสามจอชีตหนึ่งอันสมุดหนึ่งอันโอ้ยุ่งไหมอ่ะ
โอ้โห มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยเยอะดีพี่อยู่มหกแล้วนะแต่ชีต้าอยู่มหกก็รู้เรื่องแหละ
เออมหกอะงานเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ วันเนี้ยวันเกิดหนูอะ ไม่ว่างเลยเหรอ
โอ้ยแม่ว่าปีนี้พี่เรียนปีสุดท้ายแล้วปีหน้าก็เข้ามาหาลัยแล้ว ตอนนี้มือคันไปหมดแล้วเนี่ย
แล้วตอนหัวค่ำอะไม่ว่างเลยเหรอ ไม่มีใครฉลองวันเกิดกับหนูเลยอะ แม่ก็ไปหาลูกค้าส่วนน้องอะก็ทำการบ้านส่วนเจ๊อะก็ทำการบ้านพี่ชิวอะก็ทำการบ้าน ไม่ว่างฉลองกับหนูเลยเหรอ
โอ้ยตอนเนี้ยพี่ไม่รู้เรื่องทั้งนั้นน่ะแต่ที่รู้ๆว่าวันนี้ต้องทำการบ้านให้เสร็จภายในวันนี้
ไม่ว่างก็ไม่ว่าง
อย่าไปเลยไปเลยอย่ามารบกวนสมาธิน้อง
ของวันเกิดอะไรชิต้าวันเนี้ยแม่ยุ่งมากเลยเนี่ยแม่เก็บของเสร็จอะแล้วแม่จะไปเจอลูกค้าอีกแม่ไปแล้วนะ
วันเกิดก็วันเกิดเถอะ ตอนเนี้ยงานสำคัญที่สุด ถ้าเจ๊ส่งไม่ทันนะ พรุ่งนี้เจ๊ไม่ได้คะแนนแน่
วันเนี้ยวันเกิดหนูอะไม่ว่างเลยเหรอ
โอ้ยแม่ว่าปีนี้พี่เรียนปีสุดท้ายแล้วปีหน้าก็เข้ามาหาลัยแล้ว ตอนนี้มือคันไปหมดแล้วเนี่ย
หกโมงครึ่งแล้ว จะทุ่มหนึ่งแล้ว แม่ยังไม่กลับมาเลย ส่วนคนอื่นๆอ่ะ ยังไม่มีทีท่าว่าจะว่างเลยอ่ะ เอ้า ทำงานกันเสร็จแล้วเหรอ
งานอะไร ไม่มี
อืมนั่นดิงานเลยไม่เห็นรู้เรื่องเลย
อืมแล้วเป็นไรเนี่ยนั่งซึมเลย
นั่งซึมเหมือนน้องตอนวันเกิดน้องเลยน้องก็นั่งซึมแบบเนี้ย
อืมเฮียเข้าใจความรู้สึกน้องเลยอ่ะ
โอ้ยไม่ต้องซึมแล้วมานี่เร็วไปไป
อ่ะ
ขิงร่างมันมา
มาเร็ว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 
ไปไปไป
ไปเข้าบ้าน
ไปไปไม่ต้องซึมหรอกโอ้ยดูสภาพแล้ว ไปไปไป
เซอร์ไพร
เซอร์ไพร ส์
เป็นไงเฮียพอโดนเอาคืนแล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง
เอ้า นี่แกล้งกันเหรอ
ใช่ พวกเราอ่ะก็แค่แกล้งเมินวันเกิดชิต้า
ใครเป็นคนคิด ใคร
นู่นเลย น้องเป็นคนคิดหมดเลย
แฮ่แผนการน้องเองน้องแค่อยากเอาคืนอ่ะใช่พาย
นี่แหละแผนการทั้งหมดอ่ะน้องอ่ะเป็นคนวางแผนหมดเลย
แม่เย็นนี้อ่ะเรากินอะไรกันดีอ่ะ
อืม
อ้าวแม่จะไปรู้พวกเราเหรอแล้วพวกเราจะกินอะไรอ่ะ
อยากกินไก่ทอดอ่ะแม่
ทุกคน
อืม
เอ้าน้องมีอะไรอ่ะ
วันนี้มันเกิดเฮียนะลืมกันเปล่า
ฮะ วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะแม่
แป๊บนึงนะ ใช่วันนี้วันที่ยี่สิบสองนี่นะ
เออ
เออ วันนี้วันเกิดชิต้านี่
เอออย่างเงี้ยต้องพาเราไม่ฉลองข้างนอกแล้วเปล่า
อืมโหซิซ่าความจำสุดยอด
นานนอนอยู่แล้ว นั่งรอวันนี้มานานแล้ววันที่จะได้เอาคืน
เอาคืนอะไรหรอ อ๋อ น้องจะแกล้งลืมวันเกิดชีต้าใช่ไหม เหมือนที่น้องเคยโดนใช่ปะอืมร้ายนะเนี่ย
แกล้งลืมอ่ะมันเชยไปแล้วเราต้องแกล้งเมิน
เออเอาดิ
เออ
แกล้งชีต้ามากดีกว่า ตอนวันเกิดน้องอ่ะ ชีต้าตัววางแผนเลย
อืม แล้วแกล้งเมินไงอะน้อง
มานี่มานี่แล้วน้องเล่าให้ฟัง พี่ชิวอ่ะไปทำการบ้าน
โหซีซ่าเล่นซะเฮียเศร้าเลย เอาซะเฮียเข้าใจความรู้สึกน้องเลยอะ
อ่ะอย่าให้เสียเวลาเลยมาเป่าเค้กกันไปลูก
Happy
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy
Girl, I got too much on my mind. I got too much on my mind these days. To be dealing with your mood swings. So I beg you, baby, please, no games. I got too much on my mind. I got too much on my plate. You just wanna know try. I just need some time and space. I just need another day. Need to find another way. Girl, I used to play some sports, but I'm sick of all the guys. Now I don't care about your plans. Girl, I'm sorry, I just can't. I'm just doing what I can. It's bigger problems on your too much on my mind. I got too much on my mind these days. To be dealing with your mood.